สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งมาโคร SC นะครับ ยิงยังไงนะครับ ให้เป็นสายน้ำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปสอนผม อยู่ท้ายคลิปนะครับ ผมจะมาอธิบายปืน SC ก่อนนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับผม ถ้าเราไม่ใช้มาโครใช่ไหมครับ สังเกตว่าปืนจะดีดมากนะครับ เดี๋ยวมาทดลองกันดูเลยครับ เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่า มันจะยิงออกเป็นชุดนะครับ ไปซ้ายไปขวานะครับ แล้วนะครับ ถ้าเราใช้มาโครมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตรงคลิปยังกระสายน้ำนะครับ
Chain headshot.
เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูเลยครับ เห็นไหมครับ ปืนแรงขึ้น 10% นะครับ อันนี้ ค่อนข้างจะตรงมาก
Double kill.
โอ้โห ยิงไม่โดน สวยเพื่อน ไอ้ที่ผมยิงไม่ได้นี่มันคือว่าอันนี้นะครับ คือผมไก่จริงๆนะ ผมไม่ค่อยได้เล่น PB เลยช่วงเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองชาร์จให้ทุกคนดูนะ โอ้ย คมจัด
Headshot.
เอ้า วีได้เฉยเลย โคตรฟุก
Chain headshot.
โอ้โห เกือบตาย มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ย โอ้โหโดนสไนนะครับผม <coughs> ผมไม่รู้ว่าปืนนี้มันชื่ออะไรนะ โบล่าหรือเปล่าวะ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับผม ฟ้าใคร ผมบอกเลยว่า SC เป็นปืนที่แรงมากนะครับ ถ้ายิ่งมันตรงเนี่ย เข้าทุกเม็ดนี่แป๊บเดียวตายครับ ถ้าคนโหดเล่นก็น่าจะแบบยิงได้เยอะกว่าผมนะ
Headshot. Double kill.
โอ้โห โดนทางซ้าย โดนทางขวา โอ้โห ยิงไม่โดน ไก่เกินเนี่ย เอาอยู่ตรงไหนวะ โอ้ย เหลือโตนเด้วะ ยิงกับบโดน
Blue team win.
โอเคครับ เดี๋ยวผมมาสรุปกันเลยนะครับ ว่าปืนแรงขึ้นไหมนะครับ 10% ผมว่ามันแรงขึ้นนะครับ แต่คือผมยิงไม่ได้นะครับผม คนเล่นอาจจะเก่งกว่าผมนะครับ อาจจะแบบว่ายิงได้เยอะกว่าผมนะครับแต่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู การตั้งมาโครกันเลยนะครับสำหรับการตั้งมาโครนะครับให้ทุกคนกดที่มาโครเลยนะครับ แล้วกด new macro ตรงนี้ครับผมเป็นการตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งเป็น FC นะครับ สั้นๆ ต่อมานะครับผมให้กด record ตรงนี้นะครับ แล้วกดคลิกซ้าย1ทีครับ จากนั้นให้ทุกคนกด stop ครับ แล้วให้ทุกคนนะครับมาเปลี่ยน delay ตรงนี้นะครับเป็น delay 16 นะครับผม พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ ให้ทุกคนกด add to mouse นะครับ แล้วให้ทุกคนกดมายังตรงนี้นะครับผม ปกติทุกคนนะครับจะไม่ใช่อย่างนี้นะ คือผมตั้งไว้แล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับผมตั้งเลข5ครับผม แล้วก็อันแรกนะครับให้เป็น left click ตรงนี้นะครับ เพื่อใช้กดเมาส์ธรรมดานะครับผม เลข1นะครับผมมันจะเป็นตัวคลิกเมาส์ธรรมดาใช่ไหมแต่เราจะทำให้เป็นมาโครใช่ไหมครับ จากนั้นให้ทุกคนนะครับกด ที่เลข1ครับ แล้วก็กดมาโครตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ SC นะครับ แล้วก็กดนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ไปเล่นสนุกกันได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ทำได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมสักนิดนะครับผม ใครทำได้ไม่ได้นะครับ ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ หรือใครอยากให้ผมสอนอะไรนะครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวผมมาสอนให้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ